สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกๆท่านที่รับฟัง หมอลำพาไปเพลิน Channel วันนี้นะครับ ในวันนี้ก็จะเศร้าๆหน่อยนะ เป็นกำลังใจให้กับ น้องยูกิเพ็ญผกาหรือศิลปินยูกินะครับ อยากจะบอกกับน้องว่าน้องไม่ต้องไปใส่ใจคำพูดคนไม่ต้องไปใส่ใจคอมเมนต์ลบๆไม่ต้องไปใส่ใจอะไรที่เป็น toxic ก็คือพลังลบข้อความคอมเมนต์ที่เป็นอะไรที่ลบๆที่เป็นการด่าทอที่เป็นการซ้ำเติมหรือเอาไปเปรียบเทียบนะครับกับคนอื่นเอาตัวน้องยูกิไปเปรียบเทียบกับลำไยบ้างซึ่งลำไยไม่เกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะครับ ลำไยเขามีศักยภาพพอแล้วก็เขาเป็นศิลปินนะคนที่ผิดก็คือคนที่เป็น user คนที่เป็น คนที่มาคอมเมนต์โดยไม่ให้กำลังใจและไม่ให้เกียรติศิลปินนะครับ บางทีคอมเมนต์หรือสิ่งที่เราพิมพ์ลงไปเนี่ย มันจะเป็นไปโดยความสนุกปากนะครับ แบบที่ไม่ได้นึกถึงว่าคนฟังหรือคนรับสารเนี่ยเขาจะรู้สึกอย่างไร เอาจริงๆเนี่ย พูดตามเนื้อผ้าเลยนะแอดดิวมองว่ายูกิเป็นคนที่ มีความสามารถ เป็นเด็กที่เก่งคนหนึ่ง เอาเรียกง่ายๆเลยน้องอายุยังไม่ถึง20ปีเลยแต่น้องสร้างตัวเองได้ขนาดนี้นะครับมีที่ดินมีบ้านมีรถ แล้วก็มี connection ที่ดีมากๆต่างๆมากมายเลยนะแล้วก็เป็นคนที่มีคนรักเยอะ แต่ก็มีคนที่ไม่ชอบน้องยูกิเรียกได้ว่าอิจฉาน้องเยอะเหมือนกันเพราะว่าน้องเก่งไงคนเลยอิจฉานะครับ น้องเป็นเสาหลักของบ้าน ต้องแบกรับความรู้สึกครอบครัวทุกคนและพัฒนาการของน้องเนี่ย ก็ถือว่าไปแบบก้าวกระโดดมากๆน้องเก่ง น้องต้องมีความพยายามนะครับที่จะสร้างตัวเองขึ้นมาและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เราต้องเข้าใจด้วยนะว่าเขาถูกปั้นมาแบบ ด้วยค่ายเดียวกันอ่ะเนาะเขาก็ต้องมีการที่จะวางนะครับวางตัวละครวางตัวศิลปินให้มีความแตกต่างกันออกไปอย่างลำไยเนี่ยเขาจะถนัด Entertain Variety ซึ่งการ Entertain Variety เนี่ยจะมีความ เอาอยู่กับคนที่ดูบนหน้าเวทีนะครับที่ดูตรงข้างล่างเวทีคนที่อยู่บนเวทีเนี่ยจะต้อง แสดงศักยภาพและก็ inner ออกมาแล้วก็ต้อง entertain แบบมืออาชีพให้เข้าถึงคนดูให้มากที่สุดส่วนน้องยูกิเนี่ยก็ถือว่าเป็นรุ่นน้องเขาก็ต้องพัฒนาการก็ต้อง เรียนรู้กันไปอาจจะมีช้าบ้างอาจจะไม่เท่าลำไยตรงที่ว่าความเร็วความไวแต่ คนที่ดูเนี่ยก็ต้องคิดตามด้วยว่าน้องยังอายุยังน้อยเราก็ยังต้องพัฒนาไปอีกไกลนะครับอย่าไปเหมารวมว่าอย่าเอาไปเปรียบเทียบว่าต้อง เป็นแบบเดียวกันน้องต้อง พัฒนาการเยอะมากกว่านี้ น้องต้อง มีหลักสูตร ที่เร็วกว่านี้ น้องต้องเก่งกว่านี้ และน้องต้องเอาคน ดูอยู่มากกว่านี้อะไรประมาณนี้มันทำให้น้องรู้สึกบั่นทอน ซึ่งเราคนดูเนี่ย เราต้องคิดพิจารณานิดนึงนะครับ ว่าอย่าไปเร่งรัด คน อย่าไปเร่งรัดตัวของน้องเขา ให้น้องเขาใช้ชีวิตและพัฒนาการของตัวน้องเขาไปอย่างแบบธรรมชาติ ค่อยๆเป็นไปแบบธรรมชาตินะครับ นะ แล้วก็ลองไปดูคอนเสิร์ตน้องสักครั้งนะครับ คุณจะลบภาพลำไยที่แฝงอยู่ในร่าง น้องทั้งหมด อย่าไปทำแบบนี้ไม่ว่าใครก็ช่างนะ คิด นะ ว่าหากเราเป็นยูกิเนี่ย เราจะรู้สึกอย่างไร เมื่อโดนคอมเมนต์แล้วก็ น้องต้องมาแบบรับต้องมาเคลียร์ตัวเอง แล้วต้องให้ความสุขคนอีกร้อยพันคนนะ จะไม่โคตรเก่งได้ไงโฟกัสความสุขนะหนูนะโฟกัสที่ความสุขแล้วเราก็ต้องเติบโตใน part ต่อๆไป แล้วก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเองให้มากที่สุดนะครับ user ปลอม หรือไม่ก็จะเป็นพวก toxic พลังลบต่างๆ ที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ย จะทำให้หนูเนี่ย ไม่ได้ไปไหนเลย หนูจะต้องพะว้าพะวงไปกับคอมเมนต์พวกนี้นะครับ จะต้องอยู่ในกรอบของพวกนี้ แต่ถ้าหนูออกมาจาก safe zone ของพวกนี้ได้เนี่ย หนูจะเป็นคนที่เก่งและเป็นคนที่ไม่แคร์ในสิ่งที่เป็น toxic หนูจะต้องเผชิญหน้ากับโลกที่เต็มไปด้วยคนที่เขารักหนู ที่เขาต้อนรับหนูและชื่นชมหนูและเข้าใจในความสามารถของหนู มันมีคนเหล่านี้อยู่นะครับ คนที่เข้าใจน้อง แล้วก็คอย support น้องนะครับ แล้วก็ ต้อนรับน้องเสมอในเรื่องของไม่ว่าจะเป็น อะไรที่มันดีกว่า อะไรที่มันไปแล้วสวยหรูกว่านะครับ มันก็ย่อมจะดีกว่าอยู่แล้วนะ วันนี้ก็ขอเอามาฝากละกันเป็นกำลังใจให้กับน้องยูกินะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนเราเจอกันใน EP ต่อไปก็ยังคงเป็นเรื่องของน้องยูกิอีกเช่นเคยนะ เดี๋ยวจะอัปเดตอะไร เดี๋ยวมาติดตามกันในคลิปต่อไปละกัน วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ